วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องการรับประทานอาหารตามวัยนะคะ นักเรียนก็ทราบมาแล้วนะคะว่าอาหารแต่ละประเภทเนี่ยให้คุณค่าสารอาหารที่แตกต่างกัน การรับประทานอาหารในแต่ละมื้อเนี่ยเราก็ต้องคำนึงถึงปริมาณและคุณค่าของสารอาหารที่เราได้รับประทานเข้าไปเนี่ยให้เหมาะสมกับเพศและวัยของเรานะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องดูว่าสภาพแวดล้อมของแต่ละบุคคลเนี่ยเป็นอย่างไร คุณครูมีคำถามนิดหนึ่งนะคะ ทำไมนักเรียนเนี่ยจึงต้องเลือกรับประทานอาหารให้ได้รับสารอาหารครบถ้วน ในปริมาณที่เหมาะสมกับเพศและวัยของตนเองคะ ติ๊กตอก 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 ค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์ก่อนนะคะ ว่าแต่ละเพศแต่ละวัยเนี่ยเป็นอย่างไร เริ่มจากวัยทารกก่อนนะคะ วัยทารกนะคะจะอยู่ในช่วงอายุ 0-1 ปี ฟันน้ำนมเนี่ยจะเริ่มขึ้นเมื่ออายุประมาณ 5-6 เดือน ผิวหนังอ่อนนุ่ม ส่วนใหญ่มีสีชมพู มีกล้ามเนื้อน้อย แขนและขาเนี่ยงออยู่เกือบตลอดเวลาเลยนะคะ ที่บ้านของนักเรียนมีน้องๆที่อยู่ในวัยทารกบ้างเปล่าคะ สำหรับวัยก่อนวัยเรียน จะอยู่ในช่วงอายุ 1-6 ปี รูปร่างเนี่ยจะค่อยๆยืดตัวออก ใบหน้าและศีรษะจะเล็กลงเมื่อเทียบกับขนาดตัว ความสูงเฉลี่ยเพิ่มขึ้นประมาณปีละ 7.5 เซน แขนขาลำตัวและคอเรียวยาวขึ้น อกและไหล่กว้างขึ้น มือกับเท้าใหญ่แล้วก็แข็งแรงขึ้นนะคะ สำหรับวัยเรียน วัยเรียนจะอยู่ช่วงอายุ 7-12 ปี ฟันน้ำนมเนี่ยจะเริ่มหลุด มีฟันแท้งอกขึ้นมาแทนที่ ส่วนสูงเนี่ยจะเพิ่มขึ้นประมาณ 4-5 เซนติเมตรต่อปี น้ำหนักตัวเนี่ยจะเพิ่มขึ้นประมาณ 2-3 กิโลกรัมเลยนะคะ สำหรับวัยรุ่น น่าจะเป็นวัยของนักเรียนชั้นป.6 ของคุณครูเลยนะคะเนี่ย จะอยู่ในช่วงอายุ 13-19 ปี เพศชายเนี่ยจะเริ่มมีหนวดเคราเสียงห้าว ช่วงแรกเพศหญิงจะมีน้ำหนักและส่วนสูงมากกว่าเพศชาย เพศหญิงบางคนเริ่มมีประจำเดือนแล้วนะคะ แขนขาเริ่มยาวขึ้น วัยหนุ่มสาวจะอยู่ในช่วงอายุ 20-39 ปี เพศชายไหล่กว้าง ขนาดของต้นแขนเพิ่มขึ้น เพศหญิงและเพศชายมีพัฒนาการของร่างกายอย่างเต็มที่ เพศหญิงเต้านมและสะโพกจะเจริญเติบโตเต็มที่ สำหรับวัยกลางคน ช่วงอายุจะอยู่ประมาณ 40-59 ปี ผิวเริ่มไม่เต่งตึงแล้วนะคะ เคลื่อนไหวเริ่มช้าลง น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น สายตาเริ่มยาว หูเริ่มตึง เส้นผมเริ่มหงอกแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ของคนไหน อยู่ในช่วงวัยนี้บ้างคะ วัยสูงอายุจะอยู่ช่วงอายุ 60 ปีขึ้นไป ผิวหนังแตกแห้งและเหี่ยวย่น ผมเริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาวและหลุดร่วง สมองเริ่มเสื่อม กล้ามเนื้อลีบและกระดูกเริ่มเปราะแล้วนะคะ ทีนี้นะคะนักเรียนก็มาดูว่าปริมาณพลังงานอาหารที่เหมาะสมกับวัยของนักเรียนเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ถ้านักเรียนอยู่ตอนนี้ก็คือประมาณ 9-12 ปีใช่ไหมคะ นักเรียนหญิงนะคะ ก็ควรได้รับปริมาณพลังงานนะคะ อยู่ที่ประมาณ 1,500 กิโลแคลอรี่นะคะ ถ้านักเรียนชายก็อยู่ที่ 1,700 กิโลแคลอรี่ค่ะ ส่วนถ้าเราเป็นนักกีฬานะคะ และออกกำลังกายเป็นประจำเนี่ย ถ้าเป็นเพศชายเนี่ย ก็จะอยู่ที่ 2,000 ถึง 2,600 กิโลแคลอรี่ ส่วนนักเรียนหญิงนะคะ ก็จะอยู่ในช่วง 1,800 ถึง 2,200 กิโลแคลอรี่ค่ะ ปริมาณพลังงานอาหารเนี่ยสำคัญอย่างไรคะ อ๋อ ก็อย่างนี้ค่ะ สมมติว่านักเรียนเนี่ยอายุ 9-12 ปีถูกไหมคะ เป็นเพศหญิง นักเรียนต้องการพลังงาน 1,500 กิโลแคลอรี่ แต่ถ้านักเรียนรับประทานน้อยกว่านี้ ก็จะทำให้นักเรียนเป็นไงคะ นักเรียนก็จะน้ำหนักน้อยไงคะ ในทางกลับกันนะคะ ถ้านักเรียนอายุเพียงเท่านี้ แล้วนักเรียนรับประทานเกิน 1,500 กิโลแคลอรี่ขึ้นไปนะคะ นักเรียนหญิงอาจจะทานถึง 2,000 เนี่ย ก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยสะสมพลังงานในรูปแบบของน้ำหนักตัวไงล่ะคะ น้ำหนักตัวนักเรียนก็จะเกินเกณฑ์ของอายุของนักเรียนนะคะ เดี๋ยวนักเรียนจะไม่เห็นภาพนะคะ คุณครูก็จะมารับประทานอาหารให้นักเรียนดูเนาะ ถ้าคุณครูเนี่ยอยู่ในช่วงอายุ 16 ถึง 50 ปี ครูเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ ครูก็ต้องการพลังงานประมาณ 1,750 ถึง 1,850 แต่บังเอิญคุณครูทานเยอะมาก คุณครูทานถึง 2,000 เนี่ยทำไมคะ คุณครูก็เลยอ้วนไงล่ะคะ แล้วเราก็มีวิธีการติดตามการเจริญเติบโตของตัวเองด้วยนะคะ อันดับแรกเนี่ยนักเรียนก็ไปชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงอย่างสม่ำเสมอ จดบันทึกไว้นะคะว่าร่างกายเรามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า สังเกตสอบถามเพื่อนในวัยเดียวกันว่าเขาเจริญเติบโตเป็นอย่างไร ไม่ใช่หันมาอีกที อุ๊ย เพื่อนสูงกว่าเรา แต่เราตัวเตี้ยจังเลย แล้วเราก็ควรที่จะเข้ารับการตรวจสุขภาพประจำปีในทุกๆปีด้วยนะคะ ค่ะสำหรับเรื่องการรับประทานอาหารตามวัยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้านักเรียนสงสัยตรงไหนนักเรียนก็สามารถสอบถามคุณครูได้เลยนะคะ วันนี้คุณครูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ